พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
ก็เราก็มาถึงพระธรรมโรมบทสุดท้ายแล้วนะครับ บทที่ สิบหก ซึ่งเป็นบทที่อาจารย์เปาโลเขียน จดหมายเอ่ยชื่อคน มากมายเหลือเกินนะครับ เราไม่รู้จักนะครับ คนเหล่านี้รู้บ้างในบางคนที่เคยเอ่ยเอาไว้นะครับ อย่างเช่นปริสซิลา อควิลา สามีภรรยาคู่นี้ที่เปาโลได้ฝากความคิดถึง เพราะว่าเขาได้ร่วมกับอาจารย์เปาโลบุกเบิกคริสตจักรโครินธ์ ในประมาณปีคศห้าสิบเอ็ด ในการเดินทางประกาศของเปาโลเที่ยวที่สอง แล้วก็อยู่ร่วมกับอาจารย์เปาโลในการรับใช้ที่เอเฟซัสนะ แล้วก็แต่ช่วงที่เขียนจดหมายนี้เขาก็กลับไปที่โรม เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาตั้งรกรากที่โรมนะครับ เพราะนั้นก็กลับไป นะเป็นช่างเย็บเต็นท์ด้วยไป ประกอบอาชีพที่นั่น และไปเป็นส่วนสำคัญของคริสตจักรโรมนะแล้วก็เปิดบ้าน ให้เป็นที่ประชุมของผู้เชื่อ นะเปาโลก็บอกฝากความคิดถึงสมาชิกคริสตจักรในบ้านของเขาด้วยนะครับ และหลังจากนั้นก็มีรายชื่ออีกมากมายนะครับลิสต์มา คิดว่าเป็น ยี่สิบ กว่ารายชื่อเลยนะครับ มีชื่อมีครอบครัวฝากความคิดถึงคนนั้นคนนี้ ก็แสดงว่าแม้เปาโลยังไม่เคยไปคริสตจักรโรม แต่คนที่เปาโลรู้จักเนี่ยไปอยู่ที่นั่นมากมายเหมือนกันนะครับ เพราะกรณีก็ไปจากเมืองต่างๆ เนื่องจากโรมเป็น center เป็นศูนย์กลางของการค้าขายนะครับ เอ่อ เป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันในเวลานั้น เพราะฉะนั้นคนเดินทางไปมาเนี่ยก็เป็นธรรมดาเหมือนกรุงเทพนะครับ เป็นศูนย์กลางของประเทศไทย ก็จะมีคนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออก จังหวัดต่างๆเนี่ยมารวมหลอมรวมอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย เยอะมากนะครับ แล้วก็ไปไปมามา โรมนี่ก็เหมือนกัน คนจาก พื้นที่ต่างๆ ภูมิภาคต่างๆ ก็รวมอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นมีคนที่ เอ่อเปาโลรู้จักเนี่ย เดินทางไปแล้วก็ไปอยู่ที่โรมเนี่ยไม่น้อยทีเดียว ทีนี้มาถึงข้อที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะ อาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงว่าให้ระวังนะ บางคนที่อยู่ในคริสตจักรนะ สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในคริสตจักร นะคือคนเหล่านี้ไม่ได้มีความสุจริตใจ นะ เขาก็บอกว่าเขาเชื่อพระเยซู แต่ว่าเขามีแรงจูงใจที่ผิด เขามีเจตนา อยากจะฉวยผลประโยชน์หาผลประโยชน์นะแล้วก็ไปยุยงก่อให้เกิดเหตุวิวาท ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาในคริสตจักรหว่านความแตกร้าวในท่ามกลางพี่น้องนะครับกล่าวหาคนนั้นกล่าวหาคนนี้แล้วก็หาสมัครพรรคพวกนะครับมาเพื่อจะแสวงหาอำนาจ นะให้กับตนเอง แล้วก็ พยายามจะหว่านล้อมนะคนบางคนที่เขาคิดว่าจะหาผลประโยชน์จากคนเหล่านี้ได้นะ แล้วก็ถ้าใครรู้ทันเขาเขาก็จะโจมตีนะแล้วก็กล่าวร้ายนะคนแบบนี้ก็ยังมีอยู่ตลอดประวัติศาสตร์ของคริสตจักรและยังมีในในคริสตจักรในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็คนพวกนี้เนี่ย จะเอาคำสอนแปลกๆนะครับสอนผิดจากหลักความจริงในพระคัมภีร์ เข้ามาในคริสตจักรตั้งตัวมาเป็นผู้นำตั้งตัวมาเป็นอาจารย์แล้วก็อ้างว่าได้รับการสอนคำสอนแปลกๆใหม่ๆที่จะมา ถ่ายทอดให้กับสมาชิกในคริสตจักร คนที่สนใจอะไรแปลกๆใหม่ๆก็อาจจะมาติดตามแบบนี้นะครับเพราะอยากรู้อยากเห็นเขาก็จะหว่านล้อมแล้วก็ใช้อิทธิพลนะครับ เอ่อเข้ามาบิดเบือนหลักความจริง ของพระคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยบอกว่าให้ระวัง ให้สังเกตดูให้ดี นะครับ แล้วก็ถ้าเจอคนในลักษณะแบบนี้เปาโลบอกว่าให้แยกตัวออกจากคนเหล่านี้ เปาโลใช้คำว่าเมินหน้าจากคนเหล่านี้ ถ้าในภาษานี้สมัยนี้เขาเรียกว่าบอยคอตคือไม่คบค้าสมาคมด้วย ไม่พูดคุยด้วย นะไม่สามัคคีทำร่วมด้วยไม่ไปนั่งกินข้าวด้วยนะ อันนี้คือ คือมาตรการที่ใช้ นะบางคนบอกโอ้เรา เราก็จะขาดความรัก อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ พี่น้องนี่เราต้องรักแต่คนสอนผิด คนเข้ามาเพื่อจะมายุยงให้แตกแยกในคริสตจักรคนแบบนี้เราไม่คบด้วยคนแบบนี้เราต้องบอยคอตนะครับให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ไม่ถูกต้องเพื่อเขาสำนึกแล้วก็กลับใจใหม่ ถ้าเราไปคุยกับเขาสามัคคีธรรมกับเขาเขาก็คิดว่าโอเคทุกคนยอมรับเขาทำหนักเข้าไปอีกนะครับ ยุยงให้แตกแยกนะ ก็เอ่อ เปาโลบอกว่าคนเหล่านี้ แรงจูงใจเขาคือปฏิบัติ ท้องของตัวเองนะเปาโลก็พูด ตรงๆเลยนะ เนี่ยในข้อสิบแปดนะ บอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ปฏิบัติพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแต่ปฏิบัติท้องของตัวเอง ก็คือแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนั่นเองนะ แล้วก็ล่อลวงคนซื่อให้หลงด้วยคำดีคำอ่อนหวาน เห็นไหม พูดจาหวานล้อมพวกนี้เป็นเป็นคนมีหลักจิตวิทยานะครับจะพูดจาหวานล้อมนะ แล้วก็ตักตวงผลประโยชน์นะโดยเฉพาะกับผู้เชื่อใหม่คนยังไม่ค่อยรู้นะซื่อใสบริสุทธิ์เอาละนี่คือเหยื่อโอชะที่เขาจะไปหวานล้อมนะแล้วก็เอามาเป็นพรรคพวกแล้วก็หาผลประโยชน์นะอย่างโน้นอย่างนี้นะแล้วก็หวานล้อมนะให้เอาเงินมาช่วยเขาอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ฟิลิปปีบทที่สามข้อที่สิบแปด สิบเก้า ก็มีอยู่ในคริสตจักรฟิลิปปีด้วยนะฮะเปาโลได้กล่าวอย่างนี้ว่า เพราะว่ามีหลายคนที่ประพฤติตัวเป็นศัตรูต่อกางเขนของพระคริสต์ ซึ่งข้าพเจ้าได้บอกท่านถึงเรื่องของเขาหลายครั้งแล้ว และบัดนี้ยังบอกท่านอีกด้วยน้ำตาไหล แสดงว่าเปาโลเสียใจผิดหวังในคนเหล่านี้มาก ปลายทางของคนเหล่านั้นคือความพินาศ พระของเขาคือกระเพาะ เขายกความอาย ความที่น่าอับอายของเขาขึ้นมาโอ้อวดเขาสนใจในวัตถุทางโลกเห็นไหมครับ ถ้าไปอ่านในสองเปโตรพวกนี้ก็เหมือนกับผู้เผยชนะเทียมเท็จ นะ คือคือเป็นเป็นอันตรายนะครับต่อคริสตจักรนะ แล้วก็ผู้นำนะต้องสอดส่องดูแลถ้าเจอคนเหล่านี้บางทีต้องเตือนนะถ้าไม่ฟังก็คือต้องให้เขาออก ไปจากคริสตจักรนะครับเพราะว่าเป็นตัวอันตรายนะแล้วก็ทำให้คริสตจักรแตกแยกนะอันนี้คือคือมีมาตลอดประวัติศาสตร์นะจนในปัจจุบันนี้ ฉะนั้น ก็ต้องระวังแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ คนแบบนี้ ก็ไม่ได้มีเป็นจำนวนมาก แต่ว่าถ้าปล่อยไว้จะแพร่เชื้อนะและทำให้คริสตจักรแตกแยกได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเปาโลก็ได้พูดต่อไปว่า อยากให้พี่น้องคริสเตียนที่โรมเนี่ยนะครับเป็นคนเชี่ยวชาญในการดี คือมีมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำการดี ทำสิ่งที่ดีๆ ให้กับคริสตจักรให้ซึ่งกันและกันทำการดีในสังคมในชุมชนนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ทึ่มในการชั่ว หมายถึงว่า ทำชั่วไม่เป็น พูดชั่วไม่เป็นวางแผนที่ชั่วร้ายไม่เป็น นะเพราะว่า ไม่คุ้นเคยกับเรื่องที่ชั่วร้ายเรื่องเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆเนี่ย ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวนะอันนี้คือคำว่าทึ่มนะ คือคือ ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านั้นนะปลีกตัวออกมาไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็ก็อยากให้คริสตจักรใจสมานและคริสตจักรทุกแห่งก็เป็นแบบนี้นะครับเราเชี่ยวชาญในการทำดี แต่ไม่เชี่ยวชาญในการทำชั่วนะเราไม่เกี่ยวข้องเราไม่ไปนั่งคิดวางแผนหลายตลบว่าเราจะต้องหลอกคนนั้นหลอกคนนี้ไม่มีนะครับเราจะคิดวางแผนว่าเราจะช่วยยังไงเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเราจะ นำคนมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ได้อย่างไรนะครับ แล้วเปาโลก็บอกว่าในอนาคต พระเจ้าจะปราบซาตานไว้ใต้เท้าของพวกเราทั้งหลาย อันนี้ก็ถ้าเราไปอ่านใน วิวรณ์นะครับเราก็จะพบเลยนะครับว่า จุดสุดท้ายจุดจบของมารซาตานนั้น ได้ถูกทำลายจริงๆนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไป และเราเองซึ่งเป็นธรรมิกชน ก็ได้ครอบครองร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้านี่คือ ความหวังใจและก็เรารู้ตอนจบแล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ในตอนท้ายผมจะตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือ เปาโลไม่ได้เป็นผู้ที่เขียน จดหมายนี่นะครับแต่เป็นผู้ที่บอกเล่าหมายถึงว่า บอกแล้วก็มีคนที่เป็นเลขาเนี่ยจด นะเป็นเป็นคนจดชื่อเทอร์ทูลัส เทอร์ทูลัสเนี่ย ในสมัยก่อนจดหมายนี้จะเป็นม้วนนะครับอาจจะเป็นม้วนพาพิรัสหรือเป็นม้วนหนังสัตว์ก็ได้นะครับเขาทำอย่างดีเป็นม้วนเหมือน ไม่ได้เป็นเล่มหนังสือแต่เป็นม้วนนะครับม้วนมาแล้วก็จะมีคนที่เขียนนะใช้ปากกาเขียนปากกา สมัยนั้นเเขาเรียกปากกาคอแร้งนะครับหมายถึงจุ่มหมึกแล้วก็เขียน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 แล้วก็จุ่มหมึกนะครับแล้วก็ ด้ามเนี่ยทำเป็นขนนกนะครับแล้วก็เขียน เพราะฉะนั้นก็บอกนะเปาโลก็จะบอกแล้วเทอร์ทูลัสก็จะเขียนเขียนเขียน คงใช้เวลานาน หลายวันเหมือนกันนะครับกว่าจะเขียนจดหมาย จดสักหนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็ในตอนท้ายเนี่ย ได้พูดถึงคนคนหนึ่งชื่อกายัสนะครับกายัสนั้นเป็นผู้มีฐานะร่ำรวยนะครับ เป็นเศรษฐีนะครับ แล้วก็เปาโลก็บอกว่าคนคนนี้เป็นผู้ที่สนับสนุนทางด้านการเงิน ให้แก่คริสตจักรต่างๆนะ ที่อยู่ที่เมืองโครินธ์นะกายัสนี่อยู่ที่เมืองโครินธ์ เพราะเปาโลเขียนจดหมายนี้จากเมืองโครินธ์นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าคริสตจักร ส่วนใหญ่จะเป็นคน ฐานะไม่ได้ร่ำรวย แต่พระเจ้าก็เรียกบางคนที่มีฐานะร่ำรวยมาเป็นสมาชิกด้วย อย่างเช่นกายัสเนี่ยครับเป็นผู้สนับสนุน งานของพระเจ้า ในคริสตจักรโครินธ์และคริสตจักรอื่นๆ ที่อยู่ใน อาคายานะครับ เพราะฉะนั้นเขาเป็น supporter รายใหญ่นะครับที่รักพระเจ้าแล้วก็สนับสนุนนะเหมือนนางลีเดียนะครับ เป็นนักธุรกิจแล้วก็สนับสนุนอยู่ที่คริสตจักรฟิลิปปี ขอบคุณพระเจ้านะครับคริสตจักร พระเจ้าเรียกคนหลายฐานะเข้ามาเป็นสมาชิก ใจสมานเราก็มีบางคนที่มีฐานะดีบางคนก็ปานกลางบางคนก็ฐานะไม่ดีนะครับยากจน แต่ว่าไม่ว่าเราจะเป็นฐานะ ร่ำรวย ฐานะปานกลางหรือฐานะยากจนพระเจ้ารักเราทุกคนนะครับและก็เราก็ใช้ทุกสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานั้นเพื่อขยายแผ่นดินพระเจ้าเพื่อทำการดีอย่างกายัสนี้ ก็ เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้ที่สนับสนุนการเงินและเขาจะต้องมาเป็นคนที่ control คริสตจักรหรือมีอำนาจบริหารสั่งการไม่เลยครับ เขา สนับสนุนเต็มที่เขาถือว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำนะแล้วเขาทำได้เขาก็ทำนะครับแล้วกายัสก็เลยฝากความคิดถึงในจดหมายนี้ครับ ผ่านจดหมายนี้ไปถึงเพื่อนของเขา ซึ่งก็เป็นคนที่มีฐานะ อยู่ที่กรุงโรมนะทำไมเราจึงรู้ว่าเป็นคนมีฐานะนะครับ ก็ชื่อเอรัสทัสนะครับอยู่ที่กรุงโรมเพราะว่าเขาเป็นสมุหบัญชีของเมือง นะ สมุหบัญชีนี่คือคนที่ control เรื่องบัญชีนะครับของเมือง ก็ ก็คือคล้ายๆกับเป็นเหรัญญิกนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็คือคนที่เป็นคนที่มีฐานะ แล้วก็เพราะฉะนั้นคนมีฐานะ ที่โครินธ์ ฝากความคิดถึงผ่านจดหมายนี้ไปถึงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่ที่กรุงโรม แล้วก็เชื่อว่าเอรัสทัสคนนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนคริสตจักรที่โรม แม่ขอบคุณพระเจ้านะครับอันนี้ก็น่าประทับใจว่า พระเจ้าก็เรียกคนนะ แต่เปาโลบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนจนนะครับ มีมีคนรวยอยู่บ้างแต่มีไม่มากแต่ก็มีนะครับ แล้วก็คนรวยเหล่านี้ก็มาเป็นผู้ที่สนับสนุนทางด้านการเงินทางด้านเศรษฐกิจให้กับคริสตจักร เดินหน้าไปได้ และคนรวยเหล่านี้ถูกเรียกมา ก็เพื่อที่จะได้ใช้เงินทองที่พระเจ้าอวยพรเขานั้นสนับสนุนงานพระเจ้าช่วยเหลือคนยากคนจน สงเคราะห์ในคริสตจักรนะครับเป็นการทำให้เงินของเขานั้นเกิดผลเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า และเป็นทางที่เขาเรียกว่า เปลี่ยน เงิน นะครับถ้าประเทศไทยก็สกุลเงินบาท ให้ไปเป็นสกุลเงินในสวรรค์นะครับที่จะได้เอาไปใช้ ต่อไปได้นะครับขอบคุณพระเจ้านะ ก็จบลงนะครับใน พระธรรม โรมนะขอบคุณพระเจ้า หลายสัปดาห์ทีเดียวนะครับ แล้วเราก็ จะมาดูนะครับ ผมก็ยังมีเวลานะครับจะพูดต่อไปเลยนะ ก็คือพระธรรมอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะสอนต่อไปก็อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ ก็คือพระธรรมกาลาเทีย นะครับ พระธรรมพระธรรม กาลาเทียนี่นะครับพระธรรมกาลาเทียนะพอดีตัวผมก็บังนี่นะครับ มันจะมีคำว่า G คือกาลาเทีย คือเป็นเป็นจดหมายฝากที่ มีสองทฤษฎีนะครับ แต่ผมเชื่อในทฤษฎีหนึ่งนะครับ อันนี้ คือทฤษฎีหนึ่งบอกว่า เปาโลเขียนจดหมายกาลาเทียนี่จากเมือง โครินธ์ นะ ในเวลาไล่เลี่ยกับพระธรรมโรม แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ ผมนี่ก็อยู่อยู่อีกทฤษฎีหนึ่ง คือทฤษฎีที่ว่าเปาโลเนี่ยเขียนพระธรรมกาลาเทียเนี่ย จาก เมืองอันติโอกที่ซีเรียนะครับ แล้วก็เขียน ไปถึงผู้รับนะมีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าเขียนจากโครินธ์ ไปให้กับคริสตจักรที่อยู่ทางตอนเหนือของกาลาเทีย แต่ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าอันนั้นถ้าเขียนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณคศห้าสิบเจ็ด แต่ว่า ของผมเชื่อว่าเขียนจากอันติโอกนะครับไปยังคริสตจักร ที่อยู่ในกาลาเทีย ทางตอนล่างๆนี้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มคริสตจักรที่อาจารย์เปาโลประกาศร่วมกับบาราบัสในเที่ยวที่หนึ่ง ในการเดินทาง ประกาศข่าวประเสริฐกับคนต่างชาติในเที่ยวแรก นะครับผมเชื่อเช่นนั้นเพราะฉะนั้น ผู้เขียนนี่คือเปาโลแน่นอนนะครับ แล้วก็ผู้รับจดหมายก็เป็นคริสตจักรอันติโอกนะครับ อิโคนิอูมลิสตราแล้วก็เดอร์บี เพราะว่าในเที่ยวแรกนั้นอาจารย์เปาโลเดินทางไปที่เกาะไซปรัสนะครับ ประกาศทั่วทั้งเกาะแล้วก็เดินทางไปทางเรือขึ้น ที่บริเวณตรงนี้นะครับทางเมืองท่าเปอร์กาแล้วก็เดินทาง ตอนเดินทางไปอันติโอกเนี่ยมันขึ้นขึ้นเป็นภูเขานะครับจากริมทะเลนี่ขึ้นภูเขาสูงไปเลยนะครับไปที่อันติโอก แล้วก็เกิดผลมากหลังจากนั้นโดน โดนขับไล่นะครับมาที่อิโคนิอูม ก็เกิดผลมากทางนี้ก็ไล่มาอีกนะครับก็มาอยู่ริสตราประกาศข่าวประเสริฐ ทางนี้ก็ไล่อีกนะครับเอาหินขว้างจนเปาโลเนี่ยเหมือนตายแล้วนะเราก็เชื่อว่าเปาโลก็ตายแล้วฟื้นขึ้นมาและเมืองมาเมืองเดอร์บี หลังจากนั้นก็กลับนะฮะ กลับทางเดิมไปหนุนใจแล้วก็ตั้งผู้ปกครองขึ้นมาแล้วก็เดินทาง ลงเรือนะครับตรงท่าเรือที่เขาสองคนขึ้นเนี่ยแล้วก็เดินทางกลับมาที่อันทิโอก ซึ่งกินเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับประมาณหนึ่งปีในการออกไปประกาศเที่ยวนั้นก็จะตกประมาณคศสี่สิบแปดนะครับเมื่อกลับมาที่อันทิโอก แล้วเ เมื่อกลับมา แล้วนี่นะครับ ก็เกิดปัญหาขึ้นที่ ที่นี่นะครับที่คริสตจักรเหล่านี้ เพราะว่ามีบางคนจากเยรูซาเล็ม นะฮะ ที่อยู่ในเขาเรียกว่าพรรคฟาริสีที่เชื่อพระเยซูเนี่ย ได้ส่งคนนะ ไปยังกลุ่มนี้นะครับกาลาเทียเนี่ยคริสตจักรที่ เปาโลบุกเบิกก่อตั้งเนี่ยแล้วก็ไปสอนพวกเขา บอกว่าเชื่อพระเยซูเนี่ยโอเค ถูกต้องจะได้ แต่ว่ายังไม่รอด ยังไม่ได้รับความรอดถ้าจะรับความรอดต้องเข้าสุนัต ต้องถือธรรมบัญญัติของโมเสส ต้องเข้าพิธีกรรมต้องถือธรรมเนียมปฏิบัติของคนยิวต้องมาเข้าจารีตเป็นยิวก่อนถึงจะได้รับความรอด เปาโลรู้อย่างนั้นปั๊บเขียนจดหมายทันทีนะเขียนจดหมายทันทีเพราะร้อนใจมากนะ ส่งไปยังคริสตจักรที่กาลาเทียเพื่อจะ แก้นะฮะไอ้ไอ้คำสอนที่มันผิดผิดนี่นะในทันทีนะ ที่ เพราะฉะนั้นเปาโลก็เขียนกาลาเทียนี่นะครับ ในประมาณปีคศ ระหว่าง สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ยก่อนที่เขาจะออกเดินทางประกาศเที่ยวที่สองนะครับ เอ่อ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับสาเหตุที่เขียนก็เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง ข้อโต้แย้งนะครับ แล้วเราก็จะพบว่า เรื่องนี้เนี่ยได้ถูกบันทึกไว้ในกิจการบทที่สิบห้านะไม่ทราบพี่น้องจำได้ไหมคนที่ไปยุยงและก็สร้างความปั่นป่วนให้กับคริสตจักรในกาลาเทียเนี่ยก็มาที่อันทิโอกด้วยอันทิโอกซีเรีย ที่เปาโลกับบาราบัสอยู่เป็นผู้นำอยู่นั่นด้วยนะครับ นี่บอกว่าในกิจการบทที่สิบห้าข้อหนึ่งบอกมีบางคนลงมาจากแคว้นยูเดียได้สั่งสอนพวกพี่น้องว่าถ้าไม่เข้าสุนัตตามจารีตโมเสสจะรอดไม่ได้ พวกนี้แหละครับ ที่ไปที่กาลาเทียด้วย ไปเที่ยวสอนนะครับแล้วก็เดินทางมาอันทิโอกมาสอนอีกนะแต่ มันเนื่องจากเปาโลกับบาราบัสอยู่ที่อันทิโอกก็เลยกล่าวกล่าวแก้ทันทีนะ เอ่อเมื่อเกิดการโต้เถียงและไล่เลียงกันระหว่างเปาโลและบาราบัสกับคนเหล่านั้นมากมายแล้วเขาทั้งหลายก็เลยตั้งเปาโลและบาราบัสกับคนอื่นๆในพวกนั้นขึ้นไปหารือกับอัครทูตและผู้ปกครองในเยรูซาเล็มในเรื่องที่เถียงกันนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นใหญ่นะครับในจดหมายกาลาเทียนะ ที่เอ่อเกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะและเปาโลก็เลยต้อง เขียนนะ จดหมายไปนะครับ เพื่อที่จะแก้นะแก้ไข ในสิ่งซึ่ง พวกเหล่านี้ไปหว่านเอาไว้นะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรแล้ว ยังจะต้องคอยดูแลนะครับเพราะคริสตจักรเหล่านี้ คือคริสตจักรเหล่านี้เนี่ยนะครับยังแบบ มีอายุแค่ประมาณปีหนึ่ง นะ คือยังยังอ่อนมากในเรื่องของความเชื่อนะ บางคนถูกตั้งเป็นผู้ปกครองก็ตามแต่ว่า เขาก็ยัง ยังไม่ลงลึกในหลักศาสนศาสตร์หลักข้อเชื่อ แล้วพอดีมาเจอไอ้พวกที่มาจากเยรูซาเล็มแล้วก็อ้างเครดิต ยากอบน้องชายแท้ๆของพระเยซู แล้วอ้างเครดิตว่านี่แหละคริสตจักรเยรูซาเล็มเป็นคริสตจักร ต้นกำเนิดจริงๆของข่าวประเสริฐ แล้วผู้นำก็เป็นเปโตรเป็นอัครทูตมีบรรดาพวกอัครทูตที่พระเยซูตั้งโดยตรง อยู่เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นพวกเขานี่ เขาเรียกว่า ของแท้ถูกต้องนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า authentic นะครับ authentic หมายถึงว่า น่าเชื่อถือ และพวกเขาเยรูซาเล็มนี่นะเป็นคนยิวหมดเลยเนี่ยคือต้นกำเนิดของ ความรอดต้องมาจากยิว และเปาโลเป็นใครเปาโลเนี่ย เป็นยิวก็จริงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับการแต่งตั้งจากอัครทูตที่กรุงโรเอ่อที่เยรูซาเล็มเขาตั้งตัวเองขึ้นมานะเพราะฉะนั้น ไม่น่าเชื่อถือเครดิตของเปาโลเนี่ยสู้เครดิตของพวกอัครทูตที่ตั้งโดยตรง โดยพระเยซูเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้น ที่เปาโลสอนเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ครบถ้วน ต้องเข้าพิธีสุนัต ต้องมา ถือขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวยิวทั้งหมดเหมือนกับพวกเขาที่อยู่ที่เยรูซาเล็มถึงจะได้รับความรอดเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะอ้างแบบนี้ โอ้โห อันนี้ก็ ผมก็นึกภาพเลยนะครับเปาโลพอได้ข่าวก็เรียกว่าควันขึ้นทันทีนะครับ <laughs> ร้อนใจไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้นะแต่ทีนี้ ก็คือว่ามันจะต้องเคลียร์ที่อันติโอกด้วยไง เราจะต้องไปเยรูซาเล็มไปต้องไปจัดการเคลียร์ไอ้ประเด็นนี้ให้มันตกผลึกว่ามันจะเอายังไงกันแน่ ทีนี้ก็ร้อนใจก็เขียนจดหมายไปเอาจดหมายไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามไปทีหลังนะครับเวลาไปประกาศเพราะฉะนั้นเวลาไปประกาศเที่ยวที่สองเราจะเห็นว่าเปาโลเวลาไปกับซิลัสก็ไปทางบกเลยนะครับลุยไปทางนี้เลยนะเพื่อจะไปแก้ไขนะส่งจดหมายไปก่อนหลังจากนั้นตัวก็ตามไป ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นทฤษฎีนี้นะครับ ที่ผมคิดเอาไว้ว่ามันน่าจะถูกต้องนะครับ ในในการวิเคราะห์ของผม ไม่น่าจะเป็นตอนคศห้าสิบเจ็ด ซึ่งมันไกลไปมากนะครับ แล้วประเด็นเรื่องเข้าสุนัตเรื่องอะไรเนี่ย ไอตอนนั้นเนี่ยมันก็ตกผลึกไปเยอะแล้ว แต่ตอนนี้มันยัง เขาเรียกว่าเป็นเป็นประเด็นที่ร้อนๆอยู่นะครับ แล้วก็กำลัง เถียงกันอยู่ว่าแล้วมันจะเอายังไงกันแน่ตรงเนี้ย คริสเตียนคนต่างชาติมาเชื่อพระเยซูแล้ว ตกลงจะต้องเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตอันนี้เป็นประเด็นที่เขาเรียกว่า hot issue มากในตอนนั้นนะครับ โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นคำนำขึ้นต้นนะ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล